สวัสดีครับทุกคน สวัสดีขากลับครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ไดอารี่ของผมนะครับ มันเกิดผิดแผนนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บน Lambretta นะครับ เพราะว่า Lambretta สตาร์ทไม่ติดครับผม <laughs> น่าจะเป็นที่หัวเทียนนะครับ เพราะลองเช็คที่แบตแล้วแบตไม่เป็นอะไรนะครับผมก็ เลยต้องจอดไว้นี่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนผมก็จะจัดการเอาไปที่ศูนย์ให้นะครับ ก็ติดต่อที่ศูนย์แล้วนะครับ ก็ อยู่ในเงื่อนไขของ warranty นะครับผม โอเค ก็ตอนนี้เลยอยู่บน Honda Dax ครับ แต่มันมืดนะครับ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นหรอกนะครับ ก็เป็น Honda Dax คันเก่าของผมเองครับ ที่ผมเคยพูดถึงบ่อยๆครับผม ก็คือคันนี้นี่แหละครับ คันที่ผมกำลังขี่อยู่ เพื่อนก็เอาคันนี้มาให้ผมขี่กลับบ้านก่อนครับผม <laughs> ก็ไม่รู้ว่าขี่ยังไงเหมือนกันนะ เดี๋ยวก็ขี่ไปครับ ขี่ไปครับผม อุ้ยอุ้ยไปเรื่อยๆครับ แต่โอ้โห ผมแบบ เห็น feel ตอนนี้นะ ที่ขี่นะแบบ โอ้โห ผมทำเครื่องมาดีจริงๆว่ะคันนี้ลูก53ครับผม เครื่องแคมนะครับผม เฟี้ยวเลยครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ ก็มันก็มืดด้วยนะ เดี๋ยวถ่ายไปก่อนครับ ใช้ได้ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับผม ถนนอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เราก็ ขี่ไปนะ ตามเนวิเดี๋ยวก็ถึงครับ อีก91กิโล ทุกคนครับ เนวิมันผมพาผมมาซอกแซกมาเข้าเมืองครับผม ซึ่งจริงๆเนี่ยทางที่ผม ถ้าไม่ดูเนวินะ ถ้าผมกลับเองอ่ะผมก็จะไปอีกทางหนึ่งครับ แต่นี่มันพาผมมาซอกแซกเข้าเมืองเฉยเลยครับผม <laughs> ก็เลยแบบพากูมาเข้าเมืองทำไม <laughs> โอเค เนี่ยแล้วมาตามตูดรถบรรทุกเนี่ยรถพ่วงด้วยเนี่ย แล้วก็แฉะไปหมดเลยนะครับ ถนนฝนตกครับ ทุกคน ฝนตกก็เลยเฉอะแฉะไปหมดครับ และกลางคืนนี่เป็นจุดบอดผมเลยนะครับ ผมจะมองไม่ค่อยเห็นครับ ตอนกลางคืนนะครับ ไปเจอถนนเปียกอีก <laughs> ทางไม่คุ้นอีก โอ้ยตาย แล้วทำไมมันวิ่งได้แค่นี้วะ แต่ช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่า YSS เหมือนกันแต่คันนี้เนี่ยขี่แล้วมั่นใจกว่า 425 ครับ ที่ผมเคยเล่าว่าผมไปเขายายเที่ยงอ่ะผมขี่กันอยู่101 110อะไรอย่างเงี้ยโอ้ย ไม่รู้สึกอะไรเลย เดี๋ยวไว้ผมจะถ่ายรูปให้ดูเดี๋ยวทำคลิปของคันนี้ให้ดูครับผม แต่เดี๋ยวอาจจะต้องแวะปั๊มเติมน้ำมันเช็คลมยางซะหน่อยครับ เพื่อความชัวร์นะครับผม ทุกคนได้ยินเสียงท่อไหมผมไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงท่อไหมนะครับ อันนี้ท่อผ่าหมกนะครับ โอ้ยวิ่งทางนี้ดีกว่า กับทางบางเลนเยอะเลยครับคือไฟมันสว่างครับแล้วก็ ผมมองเห็นครับผม เส้นบางเลนนี้มืดตึ๊บ มองไม่เห็นเลยแล้วก็ถนนอย่างแย่เลยครับ โอเคเจอปตท.แล้ว เดี๋ยวผมจะแวะเติมน้ำมันเดี๋ยวถ่ายกันใหม่ครับ โอเคครับผมทุกคนนี่ Honda Dax ของผม ไม่ใช่ของผมเคยเป็นของผม <laughs> ตอนนี้เพื่อนอีกคนหนึ่งซื้อไปแล้ว เขาก็ให้เอามาขี่กลับบ้านก่อนครับ เราก็ต้องขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วนะ แล้วก็คิดถูกมากที่มาเติมลมครับเพราะว่า ผมรู้สึกแล้วแหละ แต่ก็ make sure ครับก็คือว่า <laughs> ลมยางหน้าเหลือแค่15ครับข้างหลังเหลือ16ครับผม โอเค ไป ทีนี้เราก็ยิงยาวกลับบ้านได้เลยครับ โอเคครับผมไปกัน มันต้องวิ่งแบบนี้ดิวะ อ๋อผมรู้แล้วเมื่อกี้ที่มันอั้นเพราะว่าลมยางมันอ่อนครับ ที่ผมรู้สึกมันอั้นแล้วมันหนืดเนี่ย นี่พอเติมลมยางกลับไปหน้า29หลัง33นี่ โอเคเลย ช่วงล่างดีนะครับ ดีกว่าคัน425ครับถึงจะเป็น ผมทำที่ YSS เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เบรกก็ดีกว่า ผมก็งงเนาะ Honda ก็ แต่ก็มันก็รถคนละประเภทแหละนะครับ แล้วผมก็สรุปได้แหละว่าหน้ายางของ Dax กับ หรือ Monkey เนี่ยมันเป็นหน้ายางที่กว้างกว่า ครับ มันทำให้มันผมไม่รู้สินะ แต่หน้าสัมผัสถนนมันน่าจะดีกว่านะครับดีกว่า425แน่ๆนะครับเพราะ425นี่ล้อหน้า70ล้อหลัง80นะครับผมเล็กมากครับ มันก็ เป็นอีกอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้รถมันปลิว ด้วยนะครับแล้วก็บวกกับทรงของรถด้วยแหละนะครับ ผมก็จะไปแบบนี้นะครับไม่รีบไม่ซิ่งนะครับผมก็จะแซงเมื่อมีจังหวะ ดีๆก็จะแซงนะครับ โอ้โหแต่รถคันนี้ผมทำเครื่องมาดีจริงว่ะ ลูก53นี่แม่งแบบโคตรดีอะ แล้วก็ไล่ข้างมาแล้วด้วยอะเนาะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่เนี้ยเหมือนมันตื้ออีกแล้ว พอมาสักความเร็วประมาณเนี้ยมันตื้ออีกแล้ว <laughs> นี่แบบเท้าสั่นเลยเนี่ย <laughs> มันสั่นมาที่เท้าผมเลยครับรู้สึกเลยครับ ไม่เร็วดีกว่าไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อยู่ตรงนครชัยศรีแล้ว เครื่องคันนี้ดีจังเลยทุกคน มันก็เป็น step แบบ step ทำโมเครื่องแบบเป็น step basic นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันดีจังเลย แค่นี้ก็ happy แล้วครับ ถ้าเป็นกลางวันผมมองเห็นชัดๆผมคงสนุกกว่านี้อีกเยอะครับผม แต่กลางคืนก็ไม่กล้าครับเพราะมองเห็นไม่ชัดครับผม ช่วงล่างก็ดีมากครับ ไม่มีพลิ้วไหวเลยครับผม นิ่งๆเลย <laughs> ถ้าชอบดีไซน์ ขี่นิดหน่อยจุ๊บจิ๊บในเมือง City Use ผมว่า 425 ก็ไม่ขี้เหร่ครับ แต่ถ้าชอบเที่ยวชอบเดินทางมีเป็นสาย Performance ที่ดีหน่อยๆนะครับผมว่า Monkey กับ Dax ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ CT 125 ก็เหมือนกันแต่ว่าอันนั้นก็ผมไม่เคยขี่ CT 125 ผมก็พูดได้ไม่เต็มปากครับผมแต่เห็นทุกคนที่เขาขี่กันเขาก็ happy นะครับ โอเค ผ่านนครชัยศรีมาแล้วอีกนิดเดียวเดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าพุทธมณฑลแล้วครับ เสียงท่อก็เพราะมาก <laughs> ท่อนี่ผมไปผ่าที่ร้านเฮียชิงนะครับ ลาดพร้าว 71 ครับผม เก่งเก่งสัสๆครับผมก็มี2ร้านที่ผมแบบ ผมไว้ใจนะครับก็มี Fix Performance นะครับที่อยู่ตรงเมืองเอกนะครับแล้วก็ อีกร้านหนึ่งก็คือร้านเฮียชิงครับ NJT ลาดพร้าว 71 ครับผมใครสนใจอยากผ่าท่อก็ลองหาข้อมูลดูนะครับ โอ้ดีจัง เนี่ยทุกคนดู คือม้วนข้อมือไปนิดนึงก็บิดมาได้เลยแล้วก็ถนนก็ไม่เรียบ Dax เก็บอยู่นะครับ Dax กับช่วงล่าง YSS ครับผมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เป็น step เดียวกันนะครับข้างหลังของ Dax คันนี้ก็เป็นแบบ compression ปรับไม่ได้นะครับแต่ว่าปรับ preload ได้ปรับ rebound ได้ครับผมอันนี้เป็นค่า ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยนะครับก็ทาง YSS ก็เซตมาให้ผมจากโรงงานเพราะว่าวันที่ไปทำเนี่ยผมเขาก็ให้ผมลองนั่งดูน้ำหนักดูค่า sag อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ YSS เขาก็เซตมาให้ก็ผมก็ใช้ setting นี้มาตลอดจนถึงวันนี้เนี่ยครับที่ได้กลับมาขี่อีกทีก็ยังได้ความรู้สึกที่ดีมากๆเหมือนเดิมกับช่วงล่างครับผม อันนี้ ยกความดีความชอบให้จริงๆครับ เข้าพุทธมณฑลแล้วจ้าอีก71กิโลถึงบ้านครับ ไม่รู้คลิปนี้จะเป็น <coughs> Night View <laughs> คลิปแรกของผมหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องกลับไปเช็คก่อนว่ามันดีไหมถ้ามันดีก็โอเคครับก็ตัดลงครับถ้ามันไม่ดีมันมืดเกินไปอะไรอย่างนี้ก็ อาจจะไม่ได้เอาลงนะครับผม เราก็วิ่งคู่ขนานไปครับ อย่าห้าวออกไปข้างนอกครับผมเอ้ยอย่าห้าวออกไปข้างในเข้าไปข้างในครับวิ่งคู่ขนานไป <laughs> ตอนที่ผมมารับ 425 กลับนะผมก็วิ่งคู่ขนานแล้วก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมวิ่งคู่ขนานกลับบ้านนะครับกลับมาทางเนี้ยจะไปเจอเส้นกาญจนานะครับ ผมกลับรู้สึกว่าผมชอบว่ะ เฮ้ยมันดีนะครับ มันดีคือ ก็ด้วยส่วนหนึ่งที่เราก็ไม่ได้ขี่เร็วด้วยนะครับ แล้วเราก็เป็นรถเล็กด้วยนะครับ วิ่งคู่ขนานผมก็ชอบ ต่อให้ผมขี่ GS นะตอนนี้ผมก็คงวิ่งคู่ขนานแล้วก็คงวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ อุ๊ยอุ๊ยน้องหมา อย่าออกมานะ ก็คงวิ่งแบบนี้แหละครับผม แวะฉี่ครับผม มาหา ไปกันต่อ <laughs> ที่จับมือถืออันนี้ก็ผมซื้อไว้นานแล้วนะครับผมซื้อไว้เพื่อใช้กับรถคันนี้แหละ ใช้กับ Dax นี่แหละครับผม เพราะว่าตอนนั้นนี่ โทรศัพท์ผมค่อนข้างใหญ่ครับ นี่ทุกอย่างที่อยู่บนรถตอนนี้นี่เป็น อะไรที่ผมแต่งไว้เองหมดเลยนะครับ <laughs> ทำให้ใจหายใจคว่ำนะสตาร์ทไม่ติดเนี่ย เพื่อนบอกว่าตอนที่เพื่อนขี่มาเพื่อนบอกว่าตอนแรกนึกว่า มันสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทติดเว้ย <laughs> ถึง สะพานวนพระราม 5แล้วครับทุกคน กลางคืนแม่งมองไม่เห็น GG นะเนี่ย สะพานวนตรงนี้ก็หวาดเสียวดีนะผมขึ้นหนแรกนะผมจำได้ตอนผมขึ้นหนแรกผมแม่งเหวอแดกเลยตรงเนี้ย <laughs> เหวอจริงครับมันโค้งเยอะครับผม โอ้เมื่อยเท้าเหมือนกันวะ อ๋อแซงพี่เรนเจอร์เข้าไปก่อนแล้วกัน โอ้โหเจอลมนะแต่ว่าไม่พลิ้วคันนี้แน่น โอ้ดีเลยอ่ะทุกคน พลิ้วๆเลย99 101แล้วเหรอ102อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยกล้าบิดครับ <laughs> มั่นใจก็กล้าครับ โอเคไปกัน ไม่อยากไปใกล้เขามาก ตอนแรกเพื่อนจะเอา T-Max มาให้ขี่กลับบ้าน T-Max 560 <laughs> นึกว่าจะต้องขี่ T-Max กลับบ้านแล้ว สรุปเป็นได้เอาเพื่อนเอาคันนี้มาให้ก็ดีเลยครับผมก็กำลังคิดถึงแด็กซ์อยู่พอดีเลย นี่สว่างสวัยสวยดีครับผมก็เลยกดถ่าย <laughs> เมื่อยขาครับผมลมมันตีขาครับ วันนี้ยังคุยกับเพื่อนเลยเพื่อนบอกเฮ้ยจงหรือว่าแรมไม่อยากกลับบ้านวะ <laughs> ผมก็คิดในใจนั่นสิเขางอนอะไรผมแบบวะ เหมือนแบบว่าทิ้งเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมาเอาเขากลับนะครับผม แต่เช็คที่ศูนย์ก็คืออะไหล่ทุกอย่างมีหมดครับก็เดี๋ยว แต่ว่ามันต้องยกไปที่ศูนย์ครับ เหมือนแบบเหมือนกับว่าต้องถอดแฟริงเยอะเลยครับ ผมกับเพื่อนก็งงว่ามันก็แปลกนะไอ้ชิ้นส่วนที่มันจะเสียหายบ่อยเนี่ยกลับเอาไปซ่อนไว้ข้างในนะครับสรุปมันคือหัวเทียนนะครับผมทางศูนย์แจ้งมาว่าน่าจะนะครับ จากการสันนิษฐานน่าจะเป็นหัวเทียนเพราะรถแบตมีไฟนะครับแล้วก็สตาร์ทก็ชึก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 แต่ว่าไม่ติดนะผม ทางเพื่อนก็โทรไปที่ศูนย์เพื่อนก็บอกว่าน่าจะเป็นที่หัวเทียน เขาบอกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นกันถ้าเป็นรถจอดนานนะครับ ผมก็อ๋อเหรือวะ <laughs> ก็แปลกดีเนาะ แต่ว่าของเพื่อนผมบอกว่าของ X 300เนี่ย ดูง่ายแต่ของ G 350เนี่ยมันเหมือนมันซ่อนเข้าไปข้างในครับ ก็เลยแบบ ต้องยกไปศูนย์แล้วต้องถอดแฟริง เพราะแฟริงแรมนี่ถอดยากนะครับ ข้ามนนทบุรีมาจะไปถึง เดี๋ยวเรากำลังจะถึงสี่แยกไม่ใช่วงสว่างผมพูดผิดสี่แยกแคราย เมื่อกี้ก็พูดแล้วรู้สึกตะหงิดตะหงิดปากว่าแบบเอ๊ะพูดอะไรผิดเปล่าวะ มันคือแครายครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวานะครับ ตืด ตืดไปทางนี้ดีกว่า โอเค มาอยู่ถูกที่แล้วรู้สึกสบายใจครับผม โอเคผมว่า ปิดคลิปดีไหมเนาะ ครับก็มาถึงตรงนี้แล้วนะแล้วมันก็มืดๆด้วยเนาะ ก็เอาเป็นว่า ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ขับขี่ปลอดภัยกันในทุกเส้นทางนะครับ ฝนตกถนนลื่นใช้ความระมัดระวังไม่ประมาทขอให้มีความสุขกับรถของตัวเองทุกคนนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ